โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง14 15ขวัญตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ โอ้ยละว่าคนงามจังว่าก็ไว้คนงามอยากสิตามไปฮอดถึงศาลสิได้บอสิได้บอสิไปถามจอจอพ่อเจ้าละที่ว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั่นบ่ห่างอายพร้อมเบิดสุยางหวังสร้างละจังแม่นที่หลีใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบังออนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาพี่ปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละก็ไว้คนงามอยากสิตามไปฮอดถึงศาลสิได้บอสิได้บอสิไปถามจอจอพ่อเจ้าละที่ว่าจังใดอายมีใจจริงนั่นความฝันนั่นสุยางอายพร้อมเบิดสุยางอ้าววังสั่งละจะแม่นที่หลีใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบางออเลยนะ จะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาพี่ปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใคร ที่ไหนอีกเลย
เป็นอะไร
สนุกผมสนุกมาก
เกิดอะไรขึ้นบอกด้วยเมื่อกี้เป็นอะไร
เนื้อขึ้นมาช้าไปนิดนึงเนื้อขึ้นมาช้าไปนิดนึง
นี่เขาก็น่ารักนะเขาเต้นตามใหญ่เลย
ครับครับสนุกครับ
อ้าวคอมเมนต์เลยครับ
พี่ลงก่อนไหม
ไม่อัพก่อนก็บอกว่าเพี้ยนนะสิทำไม
สนุกนะ
โอ้ย
ก็จริงไง
สำหรับคุณพี่สมจิต กูมองตัวสงสารมากเลย
เฮ้ยแต่เขาตั้งใจเลยนะ
ก็รู้ว่าตั้งใจ
ขาขึ้นมาเขาตั้งใจเลยนะ
บางมุมนี่คล้ายกับพี่นั่นนะพี่พีนะล็อกเสดิร์ดอ่ะ
นี่ดิฉันบอกเลยดิฉันเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบพี่สมจิตร้องเพลงนะดิฉันชอบมากๆเลยเพราะเขาเนี่ยจัดอยู่ในหมวดเดียวกับผัวดิฉัน
ทำไมอ่ะ
หมวดไหนครับ
ร้องเพลง
แต่เอาดีไม่ได้แต่เอาดีไม่ได้
ทั้งคู่เลยเหมือนกันเลย
เรียกว่าหมวดกระตือรือร้นร้องเพลงดีกว่า
ชอบร้อง
เขาเรียกว่ากระเฮี้ยนกระหือรือดีกว่าไหม
พี่สมจิตก็ไม่ยอมน้อยหน้าสามารถคว้าคำชมจากกรรมการมาได้แต่จะพอกับการคว้าชัยหรือเปล่านั้นไปลุ้นกันเลยครับ
คณะกรรมการตัดสินใจดีนะครับใครเป็นฝ่ายชนะต้องตัดสินใจครับ
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนซึ่งเวสากรคนดีของอาย แต่กี้แต่ก่อนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจะคลาว
โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง14 15ขวัญตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ
พร้อมแล้ว ชูป้ายครับ นี่พี่สมจิตก็จะจับมือด้วย ยอดเยี่ยมมากวันนี้ทำให้โจ้นะครับเป็นฝ่ายชนะแล้วรับไป 5,000 บาท
เก่งจริงๆเลยนะครับคุณโจ้ที่สามารถคว้าชัยถล่มดวงดาวไปได้พรุ่งนี้มาตามลุ้นไปพร้อมๆกันว่าผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านคนไหนจะมาคว้าชัยใน Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สำหรับนักร้องคนต่อไปขอต้อนรับน้องโบ้ครับ
ครับสวัสดีครับผมโบ้ครับอภิชาติสภาครับผมปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานโรงงานครับแล้วก็พ่วงด้วยเป็นพ่อค้าส้มตำครับผม
ผมจะให้คณะกรรมการกับดาวผมแข่งกันตำส้มตำและให้คุณเป็นกรรมการชิมว่าจานไหนอร่อยกว่ากัน
สากเล็กจังเลยค่ะ
พี่โน่มีสากไหมครับ